สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดในอีก แง่มุมหนึ่งนะครับ ที่จะ เป็นการ ส่งเสริมนะครับ ในด้านของ จิตใจอารมณ์นะครับ ในช่วงที่ โค้งสุดท้ายนะครับของ การทำหน้าที่ของลุงพล หรือการทำหน้าที่ของทาง ศาลนะครับ ที่ได้นัดหมายจนมาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือเดือนมิถุนาจากมิถุนาถึงกรกฎานะครับ แน่นอนก็สุดท้ายก็คือเดือนกรกฎาหลังจากเสร็จสิ้นก็จะมีการ ตัดสินนะครับ ตัดสินหรือพิพากษานะครับ ทุกคนก็ยัง รอคอยนะครับ แล้วก็ยังต้อง มี ใจที่จดจ่อนะครับอยู่ แต่ว่าในระหว่างนี้ผมเองก็อยากจะให้กำลังใจ ทั้งลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างอยู่รอบนอกหรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ ก็อยากจะขอให้ทุกท่าน หันกลับมาใช้สตินะครับ ใช้สติคือ คำว่าสตินี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญญา สติปัญญานะครับ อยากให้ทุกคนใช้ปัญญา นะครับ เพราะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีความรู้นะ บางท่านก็อาจจะเป็น นักปราชญ์ บางท่านอาจจะเป็นนักวิชาการ บางท่านอาจจะเป็น ปราชญ์ชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีปัญญา ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาใช้สติ ช่วยลุงพลนะครับ สติในที่นี้ก็คือความ การให้กำลังใจ เช่นอยากจะให้ทุกคนได้นิ่ง นะครับสงบอยู่ใน ธรรมะอยู่ในหลักเกณฑ์แห่งความเป็นจริง อยู่ในหลักการที่มัน เป็นความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ นะก็โลกโซเชียลนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเผาๆลงไป อยากจะให้ทุกคนมีสติแล้วก็ทำให้จิตใจนิ่งนะนิ่ง ฟัง ให้มาก พูดให้น้อยนะครับ ฟังมากๆพูดให้น้อย นะบางทีฟังมากมันอาจจะได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ นะครับ ถ้าเราฟัง และถึงเวลาพูดก็ค่อยๆพูดแล้วก็พูดน้อยๆนะครับ นะ ก็และต่อมาก็เหมือนว่า เรานิ่งไม่พอแล้วก็ถ้ามันมันมีอะไรต้องนับ นับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเรานับหนึ่งถึงสิบ คิดก่อนไตร่ตรองก่อน นะบางที อ่ามันความก่อนที่เราจะพูดเนี่ยนะครับบางที เราก็เป็นนาย เราเป็นนายนะ แต่หลังจากเราพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเราอันนี้แหละเราต้องนับนะนับดูให้ดี นับให้ถึงสิบถ้าถึงสิบแล้วมันยังคิดไม่ออกก็นับไปถึง ยี่สิบ สามสิบหรือนับไปถึงร้อยถึงพันก็นับ นะแล้วก็สติก็จะกลับมาความนิ่งก็จะกลับมาเขาเรียกว่าการทำสมาธิ นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือน้อมนำ คำสอนนะครับเรามีคำสอนจาก ที่จริงจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้านะฮะท่านก็สอนน้อมนำคำสอนไว้มากแล้วก็นอกจากนั้นคำสอนทาง ศาสนา นะศาสดาต่างๆที่สอนไว้ในทุกศาสนานะครับที่จะทำให้เรานี่มีสติ มีความคิด นะครับเป็นคน ฉลาดขึ้นมานะครับถ้าเพียงมีสติก็เป็นคนฉลาด เพียงมีสติก็เป็นคนมีปัญญา นะครับเขาบอกว่าคน มีปัญญาเนี่ยก็เหมือนมีทรัพย์เป็นนับแสนนะครับหรือนับล้านนะครับ จงใช้ปัญญา ให้เกิดประโยชน์นะครับและสุขุมในสติปัญญา แล้วก็ให้สติปัญญาเจริญขึ้นในชีวิตของเราอย่าให้สติปัญญามันค่อยๆหมดไปหมดไป แล้วก็เอาความโง่เขลาเข้ามาแทนที่นะครับกัดกิน สติปัญญาของเราไปจนหมดนะ ก็ ขอให้ทุกท่านได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของนาทีชีวิตนะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นนาทีชีวิตที่ลุงพลป้าแตนเผชิญอยู่ไม่เกิดกับใคร ก็คงไม่มีใครรู้หรอกนะครับแต่ว่าผมเองนะครับ กระท่อมชมจันทร์ channel ผมกับป้าเปียกเนี่ยได้เฝ้ามองดูลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับเราต้องการที่จะให้ ทุกสิ่งอย่างนะครับ ให้มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มัน กลับสู่ สู่ความปกตินะครับก็ได้ให้กำลังใจ กันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจอันหนึ่งนะในขณะที่ลุงพลกำลัง สู้อยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสู้ด้วยสติปัญญาเท่านั้น ก็ได้นะครับแต่ว่าท่ามกลางสติปัญญาที่เราจะต้องมีเนี่ยในขณะเดียวกันมันต้องมีสตางค์ด้วย นะสตางค์มาจากไหนบางทีสตางค์ก็มาจากปัญญาก็มาจากการมีสตินะครับมันเชื่อมโยงกันคนที่มีสติคนที่มีปัญญาก็จะเป็นคนที่หาเงินหาทรัพย์สินได้ดีกว่าคนที่ไม่มีสตินะครับจริงๆแล้วคำว่าคำว่ามีสติก็คือเป็นคนปกติ นะถ้าขาดสติก็เหมือนว่าไม่ไม่เป็นคนไม่ผิดเป็นคนผิดปกติไป ดังนั้นนะครับการมีสตังก็แน่นอนครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมสิ่งที่ลุงพลกำลังทำอยู่กำลังสู้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายในครอบครัวใช้จ่ายใน งานหลักนะงานที่ต้องพัฒนาโคกหนองนาจำปาดงไหนจะมีเพื่อนร่วมงานมี YouTube ที่อยู่เคียงข้างมีการสร้าง บ้านสร้าง สิ่งต่างๆขึ้นสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆก็พัฒนาให้เป็น เขาเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองวานอนหรือเมืองสกลนครนะครับก็อันสิ่งนี้ลุงพลก็ต้องใช้สตังค์ทั้งนั้น ก็อยากจะให้ทุกท่านสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ก็ช่วยกันนะครับแล้วก็มี นอกจากนั้นก็การช่วยกันขายสินค้าซื้อสินค้านะครับก็ส่งเสริมเรียกว่าการส่งเสริมให้ลุงพลได้มีรายได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่า สำคัญที่สุดการติดตามนะครับหลังจากนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทย YouTube ก็ต้องช่วยกัน ติดตามให้กำลังใจติดตามดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นและติดตามให้ ความอบอุ่นให้ความเมตตาปราณีกันจาก เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยผู้ใหญ่ใจดีนะก็อย่าลืมติดตามนะครับกระท่อมชมจันทร์ channel ก็ฝากเอาไว้ เท่านี้นะครับก็ช่อง YouTube ต่างๆก็อย่าลืมติดตามนะครับโดยเฉพาะช่องกระท่อมชมจันทร์ channel ก็ขอฝากนะครับให้ท่านได้ติดตาม ให้กำลังใจนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพิ่ม กำลังจิตกำลังใจให้กันนะครับทุกทุกช่องนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ คลิปต่อไปก็จะมีสิ่งดีๆอะไรที่จะมามากล่าวมาพูดมาให้กำลังใจต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลงไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ